สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะพาทำดอกกุหลาบนะคะ จากลวดกำมะหยี่น่ารักหวานๆแบบนี้เลยนะคะ ใครมีลวดสีแดงก็เอามาทำตามได้เลยนะ ขั้นตอนง่ายๆ อุปกรณ์ก็หาได้ง่าย ๆนะคะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ น่ารักไหม เริ่มทำกันเลยนะ
อันดับแรกนะคะ เราจะทำกลีบอย่างนี้นะคะ ทั้งหมด 8 กลีบนะคะ กลีบแบบนี้ทั้งหมด 8 กลีบไปเริ่มกันเลย อันนี้เนาะเป็นลวดกำมะหยี่วัดความยาว 4 เซน แล้วก็หักอย่างนี้นะคะ แล้วก็ไขว้กัน จากนั้นก็ให้เหลือปลายประมาณ 1 เซนเนาะ หักแล้วก็บิด 1 ที เพื่อนๆจะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นก็รูดนิดนึง แล้วก็ให้เขาโค้ง เสร็จแล้วก็บิด 1 ทีนะคะ จะได้แบบนี้ จากนั้นก็รูดนิดนึง แล้วก็เอาปลายลวดนะคะ สอดเข้าตรงกลาง แล้วก็ค่อยๆจับค่อยๆดึงนะคะ เสร็จแล้วกลับด้าน แล้วก็เอาปลายลวดตรงนี้นะคะ มาใส่ตรงนี้ แล้วก็บิด ได้แล้วนะคะ 1 กลีบ เราจะทำทั้งหมด 8 กลีบนะคะ แบบนี้ทำทั้งหมด 8 กลีบเริ่มทำอีกอันนึงเนาะ เริ่มทำใหม่อีกทีนึงนะคะ พอทำครบ 8 กลีบแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะทำกลีบอีกขนาดหนึ่งนะคะ อันนี้พักไว้ก่อนเนาะ ก็นำลวดนะ กลีบขนาดความยาว 5 เซนนี้เราจะทำทั้งหมด 6 กลีบนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นลวดกำมะหยี่ขนาด 30 เซนเนาะ แล้วก็มาวัด 5 เซน แล้วก็หักแบบนี้เนาะ แล้วก็วัดอีก ให้เหลือปลายตรงนี้ 1 เซนนะคะเพื่อนๆ เราก็จะทำอย่างนี้ แล้วก็บิด พอได้อย่างนี้แล้วให้เพื่อนๆรีดลวดนิดนึงให้เขามีความโค้ง แล้วก็ทำอย่างนี้นะ จากนั้นก็บิดนะคะ ทำเหมือนเดิมเลย เพียงแต่ว่าเพิ่มความยาวของลวดเนาะ เสร็จแล้วก็กลับด้านแล้วก็มาดัดเหมือนเดิมนะคะ เราจะทำกลีบนี้ทั้งหมด 6 กลีบนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ เห็นไหมโฟกัสไหมเอ่ย เราจะทำทั้งหมด 6 กลีบนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวทำซ้ำให้ดูอีกทีนึงเนาะ ต่อไปเราก็จะทำกลีบเลี้ยงตรงนี้นะคะเพื่อนๆ กลีบเลี้ยงเราจะทำทั้งหมด5กลีบ ทำแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะ ใช้สีเขียวนะคะ สีเขียว วัดนะคะ ความยาว4เซนแล้วก็พับ จากนั้นก็บิดปลายนิดนึงนะคะเพื่อนๆ บิดเลย บิดประมาณ2ทีก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็จะตัด ได้แล้ว1กลีบนะคะ เราจะทำทั้งหมด5กลีบเนาะ พอได้กลีบเลี้ยงครบ5กลีบแล้วเราจะมาพาทำใบตรงนี้นะคะ ใบอันนี้เราจะใช้เป็นสีเขียวเนาะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ <coughs> สีเขียวนะคะวัด ใบแรกเราจะให้ได้วัด5เซนเนาะ ใบแรกเราจะวัดตรงนี้5เซนนะคะ เพราะว่าใบแรกจะทำให้เขาดูใหญ่นิดนึง แล้วก็บิด จากนั้นก็ทำเหมือนกลีบเลยค่ะเพื่อนๆ โค้ง ให้เขาโค้งแบบนี้ โค้งแล้วก็บิดลวด จากนั้นก็สอดปลายเข้าไปนะคะ แล้วก็พับลงมา แล้วก็ตัด อันนี้ได้แล้วนะคะ1ใบ แล้วก็จัดปลายให้มันแหลมๆ ได้แล้วนะคะ1ใบ ทำอีก ใบนี้เราทำ ใบนี้จะเป็นใบที่เราทำ5เซนเนาะ เสร็จแล้วตัวนี้จะเป็นความยาว4เซน อีก2ใบนะคะ วัดลวดให้ได้4เซน แล้วก็พับลงมานี้ จากนั้นก็บิด แล้วก็สอดลวดเข้าตรงกลางนะคะ แล้วก็พับลงมา แล้วก็ตัดปลายลวดนะคะ ได้แล้วอีกหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งอันเนาะ พอได้ครบ3ใบแล้วนะคะ เราก็จะนำไปประกอบนะคะ เราจะใช้ฟอร่าเทปพัน เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นใบ พอเราได้กลีบเลี้ยงแล้ว เราก็จะนำกลีบนะคะ ไปรีด ถ้าเพื่อนๆไม่มีเครื่องหนีบผมนะคะ ก็ไม่ต้องรีดก็ได้ อันนี้เราใช้เป็นเครื่องหนีบผมนะคะ ในการรีดเนาะ แต่ถ้าใครไม่มีไม่ต้องรีดก็ได้นะคะ เพื่อนๆ ใครไม่มีก็คือ เดี๋ยวรอขั้นตอนถัดไปเลย ใครไม่มีก็รอขั้นตอนถัดไปเลยนะ ไม่ต้องรีดก็ได้นะคะ พอรีดกลีบเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะได้อย่างนี้เลย แต่ว่าเราจะทำการตัดตรงนี้นะคะ ตัดปลายอย่างนี้นะ ตัดออกทุกกลีบให้เขาสั้นสั้นแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ ตัดออกเลย ใครไม่มีครีมแบบนี้แนะนำเป็นกรรไกรได้นะเพื่อนๆ ใช้กรรไกรได้นะคะ พอตัดเสร็จแล้วเราก็จะมาดัดนะคะ ก่อนดัดเราก็เพื่อความแน่ใจเราจะใช้ครีมบีบๆตรงข้อต่อว่าเขาแน่นดีแล้วนะ ทีนี้เราจะมาทำการดัดนะคะ ขั้นตอนการดัดเราจะ อันนี้เป็นตรงเขาเรียกอะไรก้นที่เราบิดใช่ไหมที่เราตัดขั้วออกเมื่อกี้ เอานิ้วโป้งจับอย่างนี้ นิ้วแล้วก็อีกข้างหนึ่งนะคะแบบนี้ เขาจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ใช้มืออีกข้างบี้เขาอย่างนี้ให้เขาได้อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือจูมตรงกลางเนาะ ทำอีกทีหนึ่งนะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ให้เขามีความแบบได้แล้ว อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ พอดัดกลีบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มประกอบกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองประกบกันดูก่อนเนาะว่าเขาโอเคไหมนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นปืนกาวนะคะ กาวร้อนเนาะ แล้วก็เอามือบีบๆเขานิดนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ดอกกุหลาบ อันนี้เป็นกลีบเลี้ยงเนาะ แล้วก็จะมาใส่อย่างนี้นะ อันนี้เป็นก้านนะคะ เป็นก้านลวด ก้านแข็งนะ เราก็จะใส่ก้านเนาะ แล้วก็จะพักไว้ให้กาวเซตตัวนิดนึง พอกาวเซตตัวแล้วเราก็จะมาพันก้านนะคะ อันนี้จะเป็นใช้เป็นฟอร่าเทปนะคะ พันก้าน เราจะเริ่มพันตรงนี้นะ พันขึ้นไป แล้วก็พันลงมานะคะ พันไล่ลงมา แล้วก็ใบที่เราเตรียมไว้เนาะ ก็ใส่อย่างนี้เลย แล้วก็พันนะคะ แล้วเราค่อยมาดัดทีหลัง เรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกกุหลาบ ถ้ามีกาวยืดๆก็ดึงออกนะคะ เก็บงานให้สวยงาม เสร็จเรียบร้อยแล้วดอกกุหลาบนะคะ เพื่อนๆลองทำตามดูนะคะ ลองทำตามดูได้เลย